สวัสดียามเช้ากับฝนพรำๆ อากาศเย็นๆนะทุกคน ระยะนี้คิดว่าหลายพื้นที่ จะมีฝนตก แล้วก็ คิดว่าน่าจะใกล้ ปลายฝนต้นหนาวแล้วเนาะ อีกไม่กี่วันก็ถึงเทศกาลออกพรรษาแล้ว ช่วงหาเสียงเลือกตั้งนั้นน่ะ เราเคยพูดถึงนโยบายเด่น ที่โดนใจเรา แต่ในที่สุดก็ตัดสินใจไม่ไม่ออกเผยแพร่เนาะ เพราะว่าการเสนอนโยบายอยากให้เป็น หน้าที่ของแต่ละพรรคการเมือง เป็นหน้าที่ของแต่ละผู้สมัครรับเลือกตั้ง ก็เลยไม่เอาออกทาง ช่องหนุ่มมโนรมย์แล้วก็ ไม่นำเสนอทางโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือทางใดๆทั้งสิ้นน่ะ แต่ปัจจุบันนี้ได้เกิดรัฐบาลของประเทศไทยแล้ว ซึ่ง จะเป็นพรรคไหนที่ ประชาชนเลือก สสคนไหนที่ประชาชนเลือก เราเองก็สนับสนุนทั้งสิ้นนั่นแหละ และนโยบายที่โดนใจเราก็คือเรื่องของ เงินดิจิทัล วันนี้ก็เลยจะพูดเรื่องนี้ สักนิดหน่อย ตามเวลา สิบ ไม่เกิน สิบห้า นาทีเนาะ เราเคย คุยถึงเรื่องของ ปัจจัยหรือองค์ประกอบของ ชาติรัฐ หรืออาจจะเรียกว่าประเทศ หรือจะเรียกว่าชาติอะไรก็ตามแต่นะ ซึ่งโดยคำว่ารัฐเนี่ย โฟกัสหรือเป้าหมายจะไป ให้ความสำคัญกับ พื้นที่ประชาชน การบริหารคือรัฐบาลและอธิปไตยมีความเป็นอิสระ และเราก็เคยเล่าให้ฟังว่า องค์ประกอบทั้งสี่ประการ ที่รวมแล้วเรียกว่า รัฐประเทศชาตินะ จะมีความแข็งแรงอยู่ได้ ประเทศจะต้องมีพลัง หรือที่เรียกว่าพลังอำนาจแห่งชาติ ที่ประกอบไปด้วย สังคม เศรษฐกิจ การเมือง การทหาร การต่างประเทศ วิทยเทคโนโลยี และตัวท้ายสุดคือตัวที่เจ็ดมีความสำคัญมาก ก็คือโลกเสมือนจริง การต่อสู้ การทำการค้า การเมือง ปัจจุบันนี้เห็นเห็นชัด ว่าทำกัน อย่างได้ผลอย่างรุนแรงและมีผลกระทบกับ โลกแห่งความเป็นจริง จะเห็นว่าการทหารนั้น มีสงครามไซเบอร์ ซึ่งก่อผลชัยชนะ และผลเสียหายอย่างรุนแรง ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าสงครามบนโลกแห่งความเป็นจริง จะเห็นว่า มีการทำการเมืองกันผ่านโลกเสมือนจริง แล้วก็ก่อผลให้ได้รับชัยชนะ และได้รับความพ่ายแพ้เสียหาย ทางการเมืองบนโลกแห่งความเป็นจริง รวมทั้ง มีการทำเศรษฐกิจในโลกเสมือนจริง ก่อให้ผล เจริญเติบโต หรือเกิดความเสียหาย บนโลกแห่งความเป็นจริง เพราะฉะนั้น ขณะที่เราอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงนั้นจะมีโลกอีกใบหนึ่งโลกอีกมิติหนึ่งที่เรียกว่าโลกเสมือนจริง ที่มีพลังอำนาจแห่งชาติในโลกเสมือนจริงด้วย และพลังอำนาจแห่งชาติทั้งเจ็ดเหล่านั้นน่ะก็ส่งผลบวกผลลบต่อโลกแห่งความเป็นจริงด้วย ขณะที่เราอยู่ บนผืนแผ่นดินของประเทศไทยที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น ในมิติคู่ขนานในโลกเสมือนจริงก็มีประเทศไทยเสมือนจริงอยู่เหมือนกัน จึงเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องสร้างประเทศไทยเสมือนจริงให้มีความเข้มแข็งมีการพัฒนาด้วย และตัวหนึ่งที่จะทำให้การค้าในโลกเสมือนจริง ซึ่งเป็นพลังอำนาจแห่งชาติ ในทางเศรษฐกิจนั้นมีความเข้มแข็ง ปัจจัยสำคัญคือ เรื่องการเงินบนโลกเสมือนจริงก็จำเป็นจะต้องเกิดเป็นตัวเป็นตนได้แล้ว เงินดิจิทัล การทำอย่างเป็นระบบ จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พลังอำนาจแห่งชาติในโลกเสมือนจริงคือเศรษฐกิจมีความเข้มแข็ง แน่นอน ในการระหว่างประเทศ ก็จะต้องมีการต่อสู้แย่งชิงกันในเรื่องของทางเศรษฐกิจ ก็ย่อม ส่งผลกระทบกับประเทศอื่นๆหาก ระบบเงินดิจิทัลของเราในโลกเสมือนจริงประสบความสำเร็จ เพราะจะทำให้เศรษฐกิจในโลกเสมือนจริงของเราเข้มแข็งและส่งผลกับเศรษฐกิจอันเป็นพลังอำนาจแห่งชาติบนโลกแห่งความเป็นจริงของเราด้วย และแน่นอน ถ้าไปศึกษาถึง ระบบใช้คำว่าระบบเงินดิจิทัลครั้งนี้ บนโลกแห่งความเป็นจริง สำหรับในประเทศไทย ก็จะส่งผลกระทบกับ ธุรกิจประเภทแรกคือเสือนอนกิน ประเภทที่สอง พวกธุรกิจสีเทาพวกธุรกิจสีดำ แม้แต่ ในกลุ่มของพวก ทำมาหาเลี้ยงชีพด้วย การช่อราษฎร์คือการโกงประชาชน หรือการบังหลวงคือการโกงภาษีอากร ก็มีผลกระทบอย่างสำคัญ เหตุผลเพราะ เงินดิจิทัลนั้น จะไปจะมา สามารถควบคุมและรู้ตัวตนได้ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเงินดิจิทัลนั้น ถ้าทุกคน ได้ไปศึกษาก็จะเห็นว่า เกิดผลผลดีก็คือ ไม่ต้องเอาตัวเงินจริงๆมาใช้ เงินดิจิทัลเปรียบเสมือน คูปอง ที่ เข้ามาในตลาดของเราเนี่ย แล้วเราก็แจกคูปองไป คนละหมื่นละหมื่นละหมื่น แล้วคูปองนั้นก็ใช้ในบริเวณพื้นที่ของเรา พื้นที่ของเราที่ยกตัวอย่างก็เปรียบเสมือนโลกเสมือนจริงก็ได้ แต่ ในทางเศรษฐกิจนั้นเกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจทางเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญ มีผลกระทบต่อเงินแห่งความเป็นจริง มีผลกระทบ ในทางบวกต่อภาษีอากร นี่คือประการแรก คือ เงิน หนึ่งหมื่น บาทต่อหัว ใช้ในรัศมี สี่ กิโล หรือจะขยายไปในหนึ่งอำเภอที่มีภูมิลำเนาอยู่ เงิน หนึ่งหมื่น บาทก็จะกระจายไปทั่วประเทศ หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งเศรษฐกิจไปทั่วประเทศ เจริญงอกงอกงามไปทั่วประเทศ ลดช่องว่างของทางเศรษฐกิจ ไปทั่วประเทศ ทางหนึ่งจะบอกว่าเป็นการแจกเงินก็ได้ แต่เกิดอีกทางหนึ่งคือทางที่สองคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ และทางที่สามที่กล่าวไปแล้วเป็นนัยยะสำคัญของการ ทำให้เศรษฐกิจในโลกเสมือนจริงมีความเข้มแข็ง พลังอำนาจแห่งชาติในโลกเสมือนจริงมีความเข้มแข็ง ซึ่งจะส่งผลต่อประเทศไทยบนโลกแห่งความเป็นจริงอย่างมีนัยยะสำคัญด้วย ครั้งหนึ่ง เราเคยเสียดายนโยบายเอเชียบอนด์ บอนด์ที่แปลว่าพันธบัตร ในสมัยนั้นเราก็เคยพูดกับคนใกล้ชิดหลายคนว่า นโยบายนี้มีผลกระทบ ในทางการเงินในทางพันธบัตรระหว่างประเทศอย่างมากโดยเฉพาะต่อขาใหญ่ ในระหว่างประเทศปัจจุบันจะเห็นว่ามีการต่อสู้กันอย่างรุนแรง และประการที่สอง นโยบายนั้นก็จะมีผลกระทบต่อขาใหญ่ภายในประเทศซึ่ง เงินดิจิทัลก็อยู่ในบ่วงบุญบ่วงกรรมเดียวกัน เราขอพูดสั้นๆแค่นี้เนาะ ทั้งหมดก็ อยากให้ทุกคนได้สนับสนุนในสิ่งที่ดีมีข้อพร่องอะไรก็ช่วยกันคิดไป มันไม่มีอะไรที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ขอให้เริ่มทำในสิ่งที่ เห็นชัดเจนว่าเป็นโอกาสของประเทศเป็นโอกาสของประชาชน โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับเช้า วันที่ฝนพรำๆอากาศเย็นๆ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง โอกาสหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ